ภารกิจวันนี้ล้างแอร์5ตัว ซ่อมแอร์1ตัว เราทำการล้างคอยล์ร้อนก่อนครับค่อยล้างคอยล์เย็นวันนี้เพราะว่าพื้นที่ด้านหน้าไม่สะดวก นี่ครับ คนสัญจรผ่านไปผ่านมาก็รีบล้างตรงนี้ให้มันจบไปก่อนครับ จะได้ไม่ต้องมายากทีหลัง ดำปิด ข้างบนนี้มี3ตัวนะครับ ทีมงานครับทีมงาน วันนี้ก็อยู่ที่สาขา บ้านหม้อ ครับ ก็ให้ช่างนายล้างคอยล์ร้อนไปก่อนครับผมก็ทำการฉีดน้ำเปล่านี่แหละครับ ก็จะฉีดไปเรื่อยๆครับจนกว่าน้ำมันจะใส ตอนนี้ก็เริ่มใสแล้วครับอันนี้ตัวแรกนะครับ ตัวที่หนึ่ง แอร์ตัวนี้ไม่ทำงานหรือเปล่า ตัวนั้นทำงานไหม ตัวนี้ไม่ทำงาน เดี๋ยวผมลงไปดู โอเคครับตอนนี้เราล้างคอยล์ร้อนมีแอร์หนึ่งตัว ไม่ทำงานครับน่าจะมีงานเพิ่มแล้วดูทรง อยู่บนหลังคาครับอากาศก็ พอดีพอดีครับแดดไม่แรงเท่าไหร่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเป็นระยะระยะ โอเคครับผม ลงไปดูแอร์ด้านล่างก่อนมีตัวหนึ่งไม่ทำงานนะครับ พี่นายเอาจนน้ำขาวเลยนะ โอเคสวัสดีครับ